โรงเรียนไทรโยคมณีกาญจน์วิทยา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ปัจจุบัน นายชัยพร มะลิลา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไทรโยคมณีกาญจน์วิทยา วิสัยทัศน์ ภายในปี พ.ศ. 2565 โรงเรียนไทรโยคมณีกาญจน์วิทยา จัดการศึกษามุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานโรงเรียนคุณภาพ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี และวิทยาการคำนวณคอมพิวเตอร์ สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย และอนาคตที่ยั่งยืน พันธกิจ พัฒนาครู พัฒนาหลักสูตรและสนับสนุนสื่อ ให้คำแนะนำเพื่อพัฒนา สร้างเครือข่ายและแลกเปลี่ยนสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี และวิทยาการคำนวณคอมพิวเตอร์ เป้าหมายของการเป็นโรงเรียนคุณภาพ SMT ของโรงเรียนไทรโยคมณีกาญจน์วิทยา นักเรียนมีเจตนคติที่ดี มีการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีอยู่ในเกณฑ์สูง ครูสามารถออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ พร้อมทั้งเลือกใช้หรือพัฒนาสื่อการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ พัฒนาทางวิชาชีพ เพิ่มสมรรถนะทางการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีระบบการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา เป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ มีระบบการบริหารจัดการเครือข่าย ร่วมพัฒนาโรงเรียน สนับสนุนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี การบริหารจัดการเรียนรู้ด้านหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการกำหนดเป้าหมาย โครงสร้างหลักสูตร รายวิชา คำอธิบายรายวิชา และกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำหลักสูตรสถานศึกษาที่พัฒนาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนจริง โดยเป็นกระบวนการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ ในการนำหลักสูตรไปสู่โรงเรียน และการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ดำเนินการกำกับติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตรเพื่อปรับปรุงและพัฒนา มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอน บูรณาการ PLC มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา รายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้สื่อและแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนสนับสนุนระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน โดยมีจุดเชื่อมและปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามห้องเรียนของกลุ่มสาระ และตามชั้นต่างๆของอาคารเรียน สนับสนุนในด้านอุปกรณ์ช่วยสอนสมาร์ททีวี โดยได้ติดตั้งสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน เพื่อให้ครูได้ใช้ในการสอน และเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ของนักเรียน จัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเป็นสื่อในการเรียน และมีการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยี สื่อการเรียนรู้ หรือแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จัดการอบรม Google Site เพื่อให้ครูจัดทำแหล่งสืบค้นให้กับนักเรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายทางการศึกษา แหล่งเรียนรู้ภายนอก ได้แก่ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ ถ้ำกระแซ ถ้ำเชลย น้ำตกไทรโยคน้อย โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ป่าชุมชนสามัคคีธรรมเป็นต้น ข้อตกลงร่วมมือทางวิชาการกับเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพตามกลยุทธ์ ประสาน ผนึก พัฒนาต่อยอดด้วย Partnership Cycle โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน เตรียมการและแสวงหาภาคีเครือข่าย เป็นการสร้างความตระหนักให้กับบุคลากรหลักและผู้เกี่ยวข้องของโรงเรียนในการศึกษาแสวงหาเครือข่ายที่ดี นำไปสู่ความสัมพันธ์ ความร่วมมือ และประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างข้อตกลงและร่วมวางแผน เพื่อให้เกิดความร่วมมือที่ชัดเจน ทำบันทึกความร่วมมือระหว่างผู้นำองค์กรภาคีเครือข่าย ร่วมดำเนินงานกำกับติดตาม โดยประสานความร่วมมือด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา อบรมพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี และวิทยาการคำนวณคอมพิวเตอร์ ตามมาตรฐาน สสวท กิจกรรมพัฒนายกระดับผลทดสอบโอเน็ตระดับโรงเรียน กิจกรรมเปิดประสบการณ์ในการฝึกทักษะปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์ ค่ายคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ และปรับทัศนคติเชิงบวก แนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ประชุม สัมมนาเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรี เพื่อเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน สื่อการสอน วิทยาการคำนวณ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างศึกษานิเทศก์กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอนเทคโนโลยีและวิทยาการคำนวณ จัดค่ายสเต็มศึกษาหุ่นยนต์เติมฝัน และโรงเรียนยังได้รับการส่งเสริมสนับสนุนด้านงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ในโอกาสต่างๆ จากภาคีเครือข่ายอื่นๆ ทบทวนผลการดำเนินงาน คณะกรรมการบริหารเครือข่ายของสถานศึกษา และตัวแทนภาคีเครือข่าย ร่วมประชุมสรุปผลการปฏิบัติงาน ปรับปรุง และพัฒนาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โรงเรียนมีการนิเทศติดตามและประเมินผลความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ ผลกระทบและคุณภาพของแนวปฏิบัติที่ดี ซึ่งผลลัพธ์จากการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ระหว่างโรงเรียนและภาคีเครือข่ายประสบผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมาย แนวทางพัฒนาต่อยอด แนวปฏิบัติที่ดี โรงเรียนดำเนินการเผยแพร่ ขยายผลให้กับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสในพื้นที่บริการ และเผยแพร่แก่หัวหน้าส่วนราชการ ในการประชุมส่วนราชการของอำเภอ ผู้นำชุมชนในท้องถิ่น ในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการ ให้ผู้นำชุมชนไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการหมู่บ้าน ท้องถิ่นเกิดผลที่ดี สังคมในหมู่บ้านและโรงเรียน เกิดการทำงานที่มีส่วนร่วมกันพัฒนาเพิ่มมากขึ้น อย่างเห็นได้ชัดตามแนวปฏิบัติที่ดี แบบประสานผนึก พัฒนาต่อยอด ด้วย Partnership Cycle